สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ มาเล่ามาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเรื่องนี้ก็ส่งมาจากคุณหมิงนะครับ คุณหมิงเธอได้เล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นโดยตรงกับคุณแม่ของเราเองค่ะ โดยเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ตอนนั้นแม่ของคุณหมิงอยู่ที่ประเทศจีน แล้วมันก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง ด้านล่างก็จะเป็นสวนสาธารณะเปิดใหม่ เพื่อจะให้ผู้คนได้เข้าไปนั่งเล่นพักผ่อนออกกำลังกายกันที่ริมน้ำนะครับ คุณหมิงได้เล่าต่อว่าเย็นวันหนึ่ง แม่ไปเดินเล่นที่สวนแห่งนั้น พอช่วงค่ำๆขณะเดินเดินอยู่ สายตาแม่ก็เหลือบไปเห็นยายแก่คนหนึ่ง หน้าตาเศร้าๆ อายุของแกน่าจะประมาณแปดสิบกว่าๆ เดินหลังค่อมๆ กำลังจะลงไปในแม่น้ำพร้อมกับกระบอกไม้ไผ่ คุณแม่ก็จึงเดินเข้าไปถามว่า ยาย ยายจะลงไปทำไมอะคะ แล้วคุณยายก็ตอบมาว่า ยายจะลงไปตักน้ำ แต่ด้วยความสงสารคนแก่ แม่ของคุณหมิงก็จึงได้ยื่นน้ำให้แกไปหนึ่งขวด พร้อมกับเงินอีกยี่สิบหยวน พ่อแม่เห็นว่าแกน่าจะเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้น พร้อมกับบอกคุณยายด้วยว่า นี่ยายเอานี่ไปดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะตกลงไปในน้ำเอา ยายก็หันมาบอกแม่ว่า ขอบใจนะ ขอให้หนูโชคดีนะ หนูเป็นคนใจดีมากเลย แม่ก็รับคำ แล้วยายก็ได้ แล้วก็ได้ถามคุณยายต่อไปอีกว่า แล้วนี่ยายจะไปไหนต่อคะเนี่ย ยายจะกลับบ้าน พร้อมกับชี้มือไปทางสุดทางเดินนู่นแหละ ซึ่งแม่ก็มองดูแล้ว เอ๊ะ มันไม่น่าจะมีบ้านคนแถวนั้นได้นะ จากนั้นยายก็เดินจากไป ทีนี้พอถึงเวลาจะกลับ แม่ของคุณหมิงก็เดินทางไปทางเดียวกันกับที่ยายคนนั้นเดินไป แม่ก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกเย็นวูบวาบแบบแปลกๆ พอรู้ตัวอีกทีก็คือ แม่กำลังเดินผ่านหลุมศพนับร้อย เนื่องจากสวนสาธารณะ ตั้งอยู่ติดกับพื้นที่สุสานนั่นเอง แล้วคุณแม่ก็ต้องขนลุกวาบอีกรอบ เพราะเห็นมีขวดน้ำ ตั้งอยู่ที่หลุมศพหลุมหนึ่ง แม่เริ่มใจคอไม่ดี แต่ก็ยังกัดฟันเดินเข้าไปดู แม่เล่าว่า แม่ถึงกับเข่าอ่อนเลยค่ะ เพราะที่สุสานนั้นน่ะ มีขวดน้ำ พร้อมกับเงินอีกยี่สิบหยวนวางอยู่ และรูปหน้าสุสานตรงนั้นก็คือ คุณยาย คนเมื่อกี้นี่เองค่ะ แล้วภายหลังมาแม่ก็มาทราบว่า เมื่อไม่นานมานี้ ยายคนนี้แกจมน้ำเสียชีวิตที่แม่น้ำแห่งนี้แหละ แต่เหมือนแกจะไม่มีลูกหลานก็เลยไม่มีใครมาเยี่ยมหรือมาถวายอะไรให้แกเลย พอแม่ได้รู้แบบนั้น แม่ก็จะคอยหาอาหารมาวางให้ และก็น้ำที่หลุมศพของยายแกเรื่อยมา เรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับพิซซ่าครับ พิซซ่าเดลิเวอรี่ เริ่มจากร้านพิซซ่าร้านหนึ่งครับ เป็นสาขาย่อย ที่เป็นร้านสำหรับการส่งเดลิเวอรี่ตามบ้านเท่านั้น พนักงานคนหนึ่งชื่อว่าบอย เป็นพนักงานใหม่ เพิ่งจะเริ่มทำงานที่นี่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ วันที่เกิดเหตุ บอยก็มาทำงานตามปกติ ซึ่งก็เป็นรอบเย็นจนถึงร้านปิด จนกระทั่งเวลาโพล้เพล้ บอยก็ได้รับคำสั่งจากรุ่นพี่ให้ไปส่งพิซซ่า ตามออเดอร์ที่ลูกค้าเจ้าประจำได้เข้ามาสั่ง และจ่ายเงินค่าพิซซ่าเรียบร้อยแล้ว โดยที่บอยก็รู้ว่าลูกค้าคนนี้ไม่ใช่คิวของบอย แต่รุ่นพี่ก็ย้ำว่าบอยเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ไปส่งให้ประจำเจ้านี้ซะ จะได้รู้จักที่รู้จักทาง เพราะลูกค้าคนเนี้ยสั่งพิซซ่าที่ร้านบ่อยมากเลย บอยหยิบพิซซ่าขึ้นรถแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามสถานที่ที่ลูกค้าได้แจ้งเอาไว้ สถานที่ที่บอยได้รับนั้น เป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง แต่บอยไม่พบรอปอภอที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน จึงได้ขี่รถวนไปหาเลขที่บ้านเอง ตอนนั้นเวลาก็ราวๆสักหนึ่ง หนึ่งทุ่มเศษๆฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วแหละ บอยเห็นป้ายเลขที่บ้านเรียงกันเป็นซอยเป็นซอย ก็ค่อยๆขี่รถเข้าไปแต่ละซอย เพื่อหาบ้านที่สั่งพิซซ่า แต่ขี่รถไปจนถึงซอยสุดก็ยังไม่พบบ้านที่สั่ง บอยไม่รู้จะทำยังไง จนมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินออกมาหน้าบ้าน พร้อมกับคีบบุหรี่มาด้วย บอยจึงเดินเข้าไปถามชายคนนั้นว่า พี่ครับ บ้านเลขที่ที่เอ่อผมจะมาส่งพิซซ่าเนี่ยหลังไหนครับบ้านเลขที่เนี่ยครับ ชายคนนั้นมองหน้าบอยแล้วหันไปมองรถพิซซ่า จากนั้นก็ตอบว่า หลังนั้นไงนั่นถัดไปอีกสี่หลังที่ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้นแหละเพิ่งมาส่งใหม่แล้วสิ บ้านนั้นน่ะเขาสั่งประจำเลยนะ และพร้อมกันนั้น พี่แกก็ชี้มือไปที่บ้านหลังนั้น บอยขอบคุณชายคนนั้นแล้วเดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งบังเอิญว่ารถของบอยนั้น จอดอยู่หน้าบ้านหลังดังกล่าวอยู่แล้ว บอยพยายามมองเข้าไปในตัวบ้านบ้านหลังนั้นมีหญ้า และต้นไม้รกครึ้ม รั้วหน้าบ้านมีต้นไม้ออกมาบังบ้านเลขที่ ก็เลยทำให้บอยหาไม่เจอในตอนแรกนั่นเอง ในโรงจอดรถก็จะมีรถเก่าๆคันหนึ่งจอดอยู่ ภายในบ้านปิดไฟมืดสนิท บอยหยิบพิซซ่าลงจากรถแล้วเดินไปที่หน้าประตูรั้วบ้าน แต่เมื่อกดกริ่งก็พบว่ากริ่งหน้าบ้านนั้นเสีย ไม่มีเสียงใดๆเลย บอยก็พยายามกดกริ่งซ้ำๆซ้ำๆอีกหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล ระหว่างที่ กำลังกดอยู่นั้น ก็ยังคงเห็นชายวัยกลางคนคนนั้นยืนสูบบุหรี่อยู่ และมองมาทางบอย เหมือนจะดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อบอยพยายามมองเข้าไปในตัวบ้าน ก็เห็นมีเงาของผู้ชายคนหนึ่ง เดินวนไปวนมาอยู่ในบ้าน บอยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเดินกลับไปหาชายวัยกลชายวัยกลางคนคนนั้นอีกครั้ง แล้วก็ถามว่า นะนะ ผมเห็นมีคนเดินอยู่ในบ้านนะแต่กดกริ่งแล้วเขาไม่ได้ยินนะครับ หรือว่ามันเสียหรือยังไงครับเนี่ย ชายคนนั้นมองหน้าบอยแบบเรียบๆแล้วบอกว่า เอางี้ไอ้น้อง น้องลองเปิดถาดพิซซ่า แล้วก็วางลอดใต้รั้วเข้าไปเลย น้องลองเดิน กลับไปดูที่พื้นบ้านหลังนั้นอีกทีสิ บอยได้รับคำตอบแบบนั้นก็งงแต่ก็เดินกลับไป บอยมองไปที่พื้นที่มีรถเก่าๆจอดอยู่แล้วก็ต้องตกใจ เพราะมันมีกล่องถาดพิซซ่าวางอยู่หลายสิบกล่อง แต่ละกล่องก็เปิดฝาไว้ทั้งนั้น แต่ตอนแรกบอยไม่ได้สังเกตเพราะบ้านนั้นปิดไฟมืดมองแทบไม่เห็นอะไรเลย บอยหันไปมองหน้าชายวัยกลางคนคนนั้นอีกครั้ง ชายคนนั้นก็พยักหน้าเป็นเชิงบอกว่า ทำตามที่แกบอกเถอะ ทีนี้บอยก็ค่อยๆเปิดฝาถาดพิซซ่า แล้วก้มวางถาดพิซซ่าลอดเข้าไปใต้รั้ว หลังจากนั้นก็มองกลับไปที่ชายวัยกลางคนคนนั้นอีก แต่เขาก็รีบเดินเข้าบ้านตัวเอง บอยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ลูกค้าก็จ่ายเงินแล้วนี่นะ แล้วเราก็มาส่งตามที่น้าคนนั้นบอกแล้วอ่ะ รีบกลับร้านเลยจ้าอ่าน่าจะดีกว่าแหละ บอยลุกขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้าบ้านเตรียมตัวจะกลับไปที่ร้าน แต่เมื่อบอยบิดกุญแจเพื่อจะสตาร์ทรถแค่นั้นแหละ บอยก็ต้องตกใจทันที ไฟจากรถของบอยสาดเข้าไปในบ้านหลังนั้น สิ่งที่เห็นนั่นก็คือ มีชายคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆหยิบพิซซ่าที่กล่องขึ้นมากินอย่างเอร็ดอร่อย แต่บ้านก็ยังคงปิดไฟมืด ประตูก็ยังคงปิดสนิท แล้วชายคนนี้มาจากไหน บอยไม่รอช้าละ รีบบึ่งรถกลับร้านทันที เมื่อกลับมาถึงที่ร้านก็เห็นรุ่นพี่หลายคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ บอยไม่ทันจะพูดอะไร รุ่นพี่คนหนึ่งก็ทักขึ้นมาก่อนเลย เฮ้ยเป็นยังไงอะลูกค้าขาประจำ แล้วต่างคนก็ต่างหัวเราะ บอยก็พอจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น บอยก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้รุ่นพี่ในร้านฟัง พอเล่าจบรุ่นพี่คนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เจอแค่นี้ยังน้อยไปนะบอย มึงรู้ไหมอะ ตอนไปส่งครั้งแรกเนี่ยกูยังเจอเลย แล้วแกก็เล่าว่า วันแรกที่แกไปส่งนั้น ก็เวลาใกล้เคียงกันกับที่บอยไปนี่แหละ มีคนเข้ามาสั่งพร้อมกับจ่ายเงิน บอกให้แกไปส่งที่บ้านหลังดังกล่าว พอแกไปส่ง ก็เจอน้าผู้ชายยืนสูบบุหรี่คนเดียวกันกับที่บอยเจอเหมือนกัน รุ่นพี่กดกริ่งเรียกคนในบ้านแต่พบว่ากริ่งเสีย พอมองเข้าไปในบ้านก็เห็นมีเงาคนเดินไปเดินมา แกก็เลยตะโกนเข้าไปว่า พี่พี่ มารับของหน่อยครับ ชายวัยรุ่นคนหนึ่งใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นผลักประตูออกมา แล้วยืนที่หน้าบ้าน รุ่นพี่ก็จึงบอกว่า เอาพิซซ่ามาส่งครับ แล้วชายคนนั้นก็พูดว่า เปิดฝา แล้วเอาลอดใต้ประตูเข้ามา รุ่นพี่ก็งงแตกเลย แล้วทวนคำของชายคนนั้นอีกครั้ง เปิดฝา แล้วเอาลอดใต้ประตูเนี่ยนะครับ ชายคนนั้นก็คงยืนยันคำตอบว่า ให้เปิดฝา แล้วก็ลอดใต้รั้วเอาเข้ามา ระหว่างที่รุ่นพี่กำลังจะถามชายคนนั้น น้าข้างบ้านก็ตะโกนมาว่า ทำตามที่เขาบอกมานะถูกแล้ว รุ่นพี่ก็เลยเปิดฝากล่อง แล้ววางลอด ไปใต้รั้ว ชายคนนั้นก็ค่อยๆนั่งลงกินพิซซ่าทีละชิ้นละชิ้น รุ่นพี่นี่รีบกระโดดขึ้นรถแล้วขี่ออกมาทันที จนมาพบ พี่ผู้ชายที่สูบบุหรี่กำลังจะเดินเข้าไปบ้าน รุ่นพี่ก็รีบเรียกพี่คนนั้นเอาไว้ แล้วขับรถไปจอดหน้าบ้านของพี่คนนั้นแล้วถามว่า พี่พี่ ทำไมเขาให้ผมทำแบบนั้นล่ะครับนั่นของกินนะครับ แล้วทำไมก็ต้องนั่งยองๆกินหน้าบ้านด้วยอะ แทนที่เอาเอาเข้าไปนั่งกินในบ้านดีๆพี่คนนั้นก็เดิน เข้าไปพูดในบ้านของตัวเองนั่นแหละ บ้านหลังนั้นน่ะไม่มีคนอยู่หรอกเจ้าของบ้านย้ายกันออกไปหมดแล้ว ลูกชายเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปนานแล้วแหละ แต่ว่าเฮียนน่ะ ติดบ้านเลยไม่มีใครอยู่ได้เลย แล้วลูกชายเขาก็ชอบกินพิซซ่ามากด้วย พ่อแม่เขาก็เลยสั่งพิซซ่าให้ลูกแบบนี้เป็นประจำ พี่เห็นมาหลายคนแล้วล่ะไอ้น้อง <laughs> พูดจบแกก็เดินขำแล้วก็เข้าบ้านของตัวเองไป นี่เป็นเหตุการณ์ที่รุ่นพี่ได้เจอมาไม่ต้องถามเลยว่า บอยจะยังทำงานที่นี่ต่อไปหรือไม่ ถ้ามีลูกค้ารายนี้ เป็นลูกค้าประจำครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่รับฟังคลิปจากทิดจ่อยตามรอยอาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ